ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้กลับพบกับผมอีกครั้งนะผม R9U โดยที่วันนี้เราก็อยู่กันในการสุ่มเช็ดโลกนะครับ เอาละ
คนซับบ่
โดยที่กว่าผมจะหาห้องได้นี่ก็นานมากเลยนะห้องที่เปิดใหม่แบบนี้
ไปครับ เฮ้ยโบททำไมเร็วอย่างเลย
แต่ซีซั่นที่แล้วที่ผมไม่ได้สุ่มแชทโลกมาต่อจาก
ซับก็ดีแล้ว
part ที่แล้วเป็นเพราะว่า
จับ
ซิปแล้วกันนะครับ
ผมดาวเยอะเกินไปนะ
ไม่แบนซิปแล้วกัน
60 ดาวแล้วมันหาห้องไม่ได้แล้วนะ
เอาจ้า
ซึ่งกว่าจะได้ห้องเนี่ยมันค่อนข้างจะช้านะผม
บอกไม่แบนซิป
ใน rank น้อยๆแบบนี้ก็ยังช้านะ
ไม่แบนซิป
คิดดูว่าตอนนั้นผม 60 ดาวฮะ
ฮัลโหล
พูดอังกฤษเปล่า
อ้าว
no ban ซิป no ban ซิป
อุ้ยโทษโทษ เอ้ยแต่ฝั่งนู้นได้เลือกก่อน
อันแกคัน
มือผม auto ไปแล้วอ่ะ
นะคะ
โอเค
อ้าว เวรกรรม
จบละ ขนาดเว้าภาษาไทยได้นี่
<laughs> โอ้โหแรงอะเนี่ย ขอโทษได้ไหมล่ะ
มันลืมเปิดไมค์หรือเปล่า
ไม่ได้ลืมเปิดหรอกแต่คุยกับคนดูอยู่อะ
เอาแล้วกูสิเล่นอิหยัง
<laughs> เสียใจวะ
ถามว่าไงกูขอเล่นนะแต่อย่างนี้
ไม่เว้ยแต่ฝั่งนู้นเลือกก่อนไงมือผมมัน
ต้อง
auto ไปแล้วอะ
เอาเล่นเป็นบ่เล่นเป็นอยู่ตินี่
เป็น
โอเคเลย งั้น
คือขายยังเอ้ยกูสิเป็นลมกลัวหอมดิ
อ่ะเอาเป็นว่าเรามาพูดเรื่องของเราก่อนนะครับผมโดยที่เราก็ตอนนี้มี supporter แล้วนะครับใครที่สนใจสนับสนุนผมก็สมัครได้นะครับโดยเดือนละ50 บาทนะครับผม เป็นการ support ผมไปในตัวนะและสิทธิพิเศษที่จะได้ก็คือการที่จะเข้ามาล็อกห้องเล่นในไลฟ์กับผมนะครับทุกวันนะครับผมเป็นจำนวน2เกมนะ
บท
2เกมนี้ไม่สามารถหยุดไว้กลางคันได้นะผมก็คือกดปุ๊บก็กดอีกตาหนึ่งเลย 2 เกมรวด
มันสิบ่ขอไมค์มีบ่บักอ้าย
นะเผื่อใครอยากแก้มือเล่นไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ
ซิวซิวซิว
ก็นั่นแหละครับสมัครได้ครับที่หน้าช่องผมมันจะมีคำว่า
โอ้ไอ้ซ้ายกลัว
บ่ขออีหลีตัวนี้
สมัครอยู่นะครับ
เอาฮะ
ไม่อ่านไลน์กลุ่มเขาก็บอกห้ามแบนซิปก็แบน
ขอโทษเขาก่อนแล้วกัน ขอโทษโอ้โหรู้สึกผิดเลยวะ
สุดครับ ไม่ทันแล้วมั้ง
ภาษาอังกฤษเว้ยเพื่อน
โอ้
เป็นต้องว่าภาษาอังกฤษเว้ยบอกกับเขารู้เรื่อง
แต่ฝั่งนู้นเขาเลือกก่อนนะ
You ban ซิป
งั้น
ฟอเรเวอร์
จะ
กับแบนได้
แบก เป็นการ
โนเท่ากับแบน
ขอโทษ
yes เท่ากับแบน
เออ
นะครับ ไม่ค่อยจะมั่นหน้าเท่าไหร่เลยแต่เดี๋ยวจะแบกให้ดู
งั้นจะแบบกันเย็ดเค คำพูดต้องอย่างนี้ผมจะรอ
ขอบคุณครับพี่
เออมันต้องงี้อยู่แล้วอย่าลืมมาดูในคลิปนะจ๊ะ
ดู
<laughs>
นั้นจะแบนเป็นการขอโทษผมพี่ก็ตึงเกิน
พี่ก็ตึงเกิน
ไอ้พวกนี้นี่
พี่ก็ตึงเกินเนาะเอาซะผมกลัวเลย
ก็เดี๋ยวรู้ว่าตึงไม่ตึงอ่ะ
ซิกเก็ตขาวด้วย
งั้นไปดูในเกมเลยดีกว่า
พี่ก็ตึงเกิน
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผมแนะนำที่นี่เลยมารู้ช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะครับผมและที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ID การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า 4 ปี โปรโมชั่น 280 บาทได้ถึง 404 คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะ ต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ก็ลุยกันเลยนะครับผม
จะบูลลี่ฟอร์เรนผมอะ
<coughs> ก็น่าเลือกตัวเมื่อกี้เขาก็
มา
ฟังเพลงไหม
บูบี้เรานิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร
เขาดูทรงตึงนะพี่เขาอะ
เขาบอกว่า
เอ้ยก็บอกว่า
ไม่ห้างที่ตามดี
พี่ต้องเปิดเพลงหรือเปล่า
จริงครับ
เอากุ้งจังใจไป
<laughs> ดูดีเขาล้อเลียนเราด้วย แต่เดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
ชิ้นแรกเราก็จะออกเป็น Sonic Boot นะครับผม
ฟอร์เรนสตรีมเมอร์เหรอ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะกวนประสาทเขานะ แต่มือผมมันไปเองอะ auto เลยอะฝั่งนู้นเลือกก่อนผมก็เลยแบนซิปเลย
ทีมตรงไหนครับพี่
โทษทีโทษทีเอาปลาดอกไม่โดนอีก จะได้แบกปะเนี่ย
ว้า นี่ยิงกูคืน
จึ๊บไม่โดนก็อย่างนี้ก็เสร็จนะครับ
โบทเพิ่งแบนไปเลยโบท
ดูฟอร์เรนฟอร์เรนดูฟอร์เรนดู
เอ
<laughs>
โอ้โห
อดูเรียนไว้
ถ้าไม่มีป้อม
โอ้โห ลุมบูบี้กูใหญ่เลย
เออ
ป้อมนั้นตายไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยบูบี้อ่ะ <laughs> แต่
ดูเราอย่างนี้
เดี๋ยวเจอกัน
โอ้
เขากดดันไอ้เหี้ย
ย เฮ้ยมึงอย่าไปกดดันเขาดิ
ชอบกดดันกดดันอย่างเงี้ยนะ มันทำให้เราแบบ
โบทมึงใจเย็น
อะดรีนาลีนพุ่งพล่านดิ
Our middle lane tower is under attack.
เราก็จะวิ่งไปเอาปูนะครับผม มาดูกันว่าตานี้ผมจะได้แบกพวกเขาหรือเปล่า ตามที่เราได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับผม
ก็ไม่แย่ง
ไม่ได้แย่งมันคือการฟาร์มพอดี
เลนบนหน้าเติมไหมเนี่ยหรือจะไปเลนล่าง ออกไปที่น้ำก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
เมดไม่ลงมาเคลียร์เราก็เคลียร์ไปเลยนะครับผม เราเวล4แล้ว
เอ้ยมึงก็เห็นว่าทำไมฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
อีกตัวดึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รีบไปดีกว่า
ลิงมา
ถอยด้วยสู
อุ้ยโลเต็มเลย
ถอยด้วยสู
เอามันเอามันเอามัน
เอาดิเอาดิบดตายตายสวย
อุ้ย
ได้หมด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 
หมดเลยหมดอาชีพจงจังใจได้ป้อมแล้ว
นี่ เอาว่าคุงชังไทยนี่
<laughs>
นี่นี
เน่เป็นไงล่ะ
่ โอ้
เอ้ยโดนบูบี้ triple kill นะน้อง
พี่กูได้เปิดเพลงแล้วครับ
เย็ดเย่
ที่ทางมันไม่ทันเลย
เอ้
พี่กูได้เปิดเพลงแล้วครับ
อย่าบูบี้งี้ดี แต่เราก็ไม่ได้อธิบายให้เขาฟังนะว่า ฝั่งนู้นมันเลือกก่อน ไม่เป็นไร จะลงดีไหมเนี่ยคลิปนะ รู้สึกมันดูสถานการณ์มันอุ๊ย สักหน่อยแล้วกันนะวิเลส กวนประสาทเราดีนะ โอ้เก็บดอกไม่โดน
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นฟอเรนตาแรกนะผม
เฮ้ยมันจะ
กำลังอาจจะปั๊มปั๊มเป๋อๆนะ
เอ้ย
โอ้ตายแล้ว
ยืน ยืนอยู่ในป้อมก็ชนะมั้ง
ไปยืน อยู่บ่อเลยเราอะไป
อันนี้เขาตั้งใจอวยหรือเขากำลัง บูบี้เราอยู่วะแยกไม่ออก
เด็ดเท่
<laughs> ลิงอ่ะ
เอา
เวเลสเกิดแล้วนี่หว่า
ยังไม่ได้ ป้อมเลย
ถ้าเราดักเล่นลิงเนี่ยเวเลสจะเติมทันมั้ย เก็บดอกไม่โดนกันอุ้ย
ดู
โดนตันหนัก
จังหวะนี้ฟอร์เรนไงโดนลุมยังไงรอดไหมพี่
ดอกว่า
เฮ้ยฟอร์เรนโอ้โห
เอ้ย เอ้ยกดเปิดเพลงไม่ทัน
เฮ้ย
ได้ก่อน
ตายห่าแล้ว ตีมาครับเนี่ย
นี่คือยืนอยู่บ่อตรงเนี้ย
ได้ยินครับ แต่อย่าบูบี้เยอะได้ไหมอ่ะ
อยู่บ่อได้ไหมพี่
จะร้องไห้ละ <laughs>
นี่ เป็นวะ
มา พอเราได้สเปียร์ลองกินุสเราไปออกเป็นทอยเลยดีกว่าเร่งคูลดาวน์ เวเลสก็จนอย่างหนักนะผมโดนเราเล่นเละเลย จะได้เวเลสอีกหนึ่งตัวหรือไม่ แทงไป
เอ้ยในป้อมมีเว
ก็เรียบร้อยไปนะผม
โอ้โห
ยอดไปแล้ว
กลับมาไหมพี่ ผมดูเลือดพี่
เขาน่าจะไม่รู้จักเราจริงๆนะ <laughs> แต่ก็ชอบดีนะเวลามีคนอวยๆอ่ะ <laughs> มันคือการบัฟนะผม เราจะได้กล้าเล่นนะ
จนกูกำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อน
เฮ้ยเวเลสเกิดอีกแล้วเหรอเกิดไวจังวะอ๋อมันเพิ่ง4 นาที
ผมดู
ความรีบแตกหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ทีนี้บางดอกอุ้ยเอคิวอุ้ยเอคิว2อันเลย <laughs> เรียบร้อยเลย
ใครทำใครทำใครเป็นคนทำเขา
เอ้ากูค้างไอ้สัส
เนี่ย
เอ้ย
ผมดีดดี
โดนดอกปิดไปโดนซีเนียลนะผม
โอ้โหผม
กำลังไปครับกำลังไปครับ
ช็อตนี้ แต่ข้างบนนี่ก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เล่นกันดุเดือดดีนะเราก็ทะเลาะอยู่กับเวเลสอย่างเดียวเลย
ไม่โอ้ยกให้หมดเลย
ได้ไป7 ตัวนะผม4นาที
สวยเลยเพื่อน
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
เมื่อกี้กูค้างว่ะ
ก่อนต่อเลย
แม่งไปยิงบ่ทันเลยไอ้สัสเอ้ย
ปึ๊บ ไหลไปไม่ได้ ตีป้อมไปนะผม อ้าวโดดเข้ามาแบบนี้ลืมหรือเปล่าว่าเจ้าไม่มี flicker นะ
ใส่แล้ว
อยากได้โอ๊ย
โอ้โหในป้อมโอ้โหในป้อมรอด
จิ้มบัก อยากได้ carry ก่อน
รอดเปล่า รอดด้วย
แต่ก็ไม่ได้นะ จิ้มบักไปหนึ่งช็อต
Our Slayer Lane tower is under attack.
เยอะ
นี้มีพี่อยู่ผมก็สบายใจแล้วอย่างนี้
<laughs> อันนี้เขาน่าจะชมจริงนะ
สบายใจ
offlane นี่ดาว TikTok
ตอก ออฟ
เอ้ยเอ้ยเห็นไหมกลัวแล้ว
ฝั่งนั้นรู้จัก
ดาวซับตอก
เอ้ย
TikTok ไหม TikTok ไหม
วัยรุ่นตักตอก เยอะจัดโบ๊ท
เยอะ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 ครับ ช่องไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูนะจ๊ะนี่
ช่องไหนพี่
เอออย่าลืมมาดูด้วยล่ะ
ผมจะไปติดตามอ่ะ
แล้วก็ผมอธิบายแล้วนะผมแบนซิปก่อนนี่เป็นเพราะว่าฝั่งนู้นเลือกก่อนนะ
ไปไลฟ์ทุกไลฟ์เลยพี่
เอา
จะได้เล่นเวเลสหรือเปล่ามานี่ซิ
สวย
ต้มต่อโบ๊ท
อยากใส่เดี่ยวจังเลย
กำลังไป
เข้าไปก็น่าจะตายนะผม ตีป้อมเดียว
นี่
โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
ท้อแล้วแค่นี้ทำเป็นท้อ
ร้องอย่าร้องครับน้อง
ยังไม่เคยสู้แบบตึงแบบ
ร้องดิโดนงี้ก็ร้องอ่ะ
คุณยังไม่เคยแบบตึง
ร้องร้องร้อง
<laughs> offlane อ่ะน่าร้องสุดละ
ไม่ตายว่ะ
จ่าย skill กันดีอยู่นะทีมเราเนี่ย
ตายวะแม่งรอดได้ไงวะ
คลองดีกว่าไหม
อืม
ซีเนียลมาไหลซีเนียลปั๊บโอ้จะว่า ulti ไปหายาซะหน่อย
ระวังนะครับล่างอ่ะระวังนะครับ
ไม่ถึงแต่ก็ลำอยู่
ระดับนี้เขาไม่กลัวหรอก
ลำต่อ
อื้อหือ
ไงล่ะ
ไม่มีใครมาวะ
ตายแล้ว100 ปีจะมีมาสักคน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เกมเพิ่งเปิดมา 7-8 ปี
ห้องกับดวงดาว
<laughs> ใจเย็นนะ ulti เข้าไปเลยครับผมแล้วก็บิดครับ
อ๋อเอาอีกแล้ว
แรงอยู่นะหมายถึงป้อมอะ
Cannoneers have spawned.
ป้อมนี่แรงจัดเลย
ไม่ถึงต้น
เพื่อนจะจบเลยอ่ะ
โอ้โหเกือบแตก
สามทางก่อนไหม ยังไม่อยากจบเลยยังไม่ได้ค่อยได้โชว์เลย
ไว้ แม่งน่าจะยาว
แต่เกมนี้โดนบูบี้หนักจริง <laughs>
Dark Slayer has been defeated.
ผมกลางไปเลยนะครับ
ครับ
Dark Slayer has been summoned.
แต่ผมมี challenge ใหม่มานำเสนอนะผมก็คือ challenge ที่ผมจะ ปลอมตัวเดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่ง ลำไปลำไป ลำไปลำไป
โคตรสุดแล้วพี่ดู
ลำต่อ
เฮ้ยปล่อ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 ย
น่าเกลียดอะเอคิว
นึกว่าจะเก็บป้อมแล้ว
<laughs> ผมว่าเราผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก่อนนะผมว่าจะ
ดูยิงป้อมไม่สา
ปลอมตัวไปเล่นใน Discord หาเพื่อนนะผม ไปโชว์โหดใน Discord นะ
ตายแล้วพี่ สวยครับ
<coughs> เราจะได้ฟัง React แบบหาห้องง่ายๆด้วย อันนี้กว่าผมจะหาห้องแชทโลกได้เนี่ย
อ้า
วันหนึ่งก็น่าจะได้คลิปเดียว เพราะว่า ห้องห้องหนึ่งมันหานานมากนะ กว่าจะเจอห้องที่เปิดไมค์
พ่อ พ่อ
ผมเข้าไปที่แบบ แต่ละห้องนี้ขาด mage บ้างขาด support บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เปิดไมค์ด้วย
โอ้ยหยอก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 
เข้าไปถึงกดเลย โคตรงง <laughs> น่าจะจบเกมแล้วมั้ง
ตาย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 
แต่เกมนี้ได้ค่าไปแค่โหลเดียวเองเราโถ่เอ้ย
งูกลับบ้านดีกว่า
จบเลยเหรอ
ไปแล้ว
ไปดีกว่า
ไปเลยเหรอเอ้ยอย่าเพิ่งไป
ไปดีกว่า
เล่นก่อน
เฮ้ยจะ5-1เลยเหรอโอ้
อืม
ใจเย็นพี่
ได้อยู่นะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมันแหลมกว่านี้
เฮ้ย
อันนี้ระยะมัน
ซีซีมันเยอะอยู่ใจเย็นดิ
เราลำไม่หมดแน่
นะ
carry ไม่เอามัน mage มันก่อนก็ได้
พี่เขาเอาจริงด้วยพี่เขาเอาสุดด้วยเป็นไงล่ะ
เดินนี้ เดินนี้ก็โดนไปเลยครับ ไม่มีตัวมาให้ลำก็ลำแทงไปก่อนแล้วกัน
พี่ใส่ยับแล้ว
เลือดยังเยอะอยู่นะผมลำไป
ไปใส่ยับแล้ว
ดูได้ยับนะ
แต่ป้อมแรงป้อมแรงอยู่
ยืนดูแล้วยืนดูแล้ว ไม่เดินแล้ว
อย่าเป็นอย่างนั้นก็ยิงช่วยพี่เขาสักหนึ่งดอกสองดอกก็ยิ่งดี
ได้แค่ mage ตัวเดียวเองวะปึ๊บ อุ๊ย โดนคานาติ โอ้ย
เดี๋ยวไปเลยดิ
โอ้โหดีนะได้ล้าง
เดี๋ยวไปเลยดิ จบไปเลยดิ
ไม่งั้นตายไปละ
เอ้ยจะตายมีประตูอีกไอ้สัส
เอา
ไอเวน
ลิง
บ่มีป้อมอยู่ยังแน่
อยู่
เออ เอาชิบหายป้อมยิงกูเนี่ย
น่าจะจบเกมแล้วนะครับผม
เนี่ยยิงอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันก็สวย
โบ๊
เบาจัดเลย
ท ทำเล่นน่ะ
ยิงอยู่มันยิงไม่เข้าไง
<laughs>
คิดไม่มี
ยิง ยิง ยิงตัวล้วนๆเลยแก อ๋อ
เอ้ย
จบเลยเหรอ เอ้ย
หืมหืมหืม
จบเถอะ
หืม
เดี๋ยวตาหน้าเราไปโชว์ใหม่ดีกว่า รู้ว่าตาเดียวพอกับ
เฮ้ยกู
ยิงป้อม
ตีนี้
จะเก็บป๊อป
โบ๊ท
ยิงอยู่
อ่า
อื้อ
โอเค เราก็น่าจะได้ MVP นะผมในเกมนี้
ใช่
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูเห็นโดนคน
<laughs>
เฮ้ย มันล็อกไง
คนล้วน
เกมนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่นะ
โชคดีที่มีพี่ชุนแบก
มี R9 อยู่ทางนี้ผมก็สบายใจ
99.9 นะครับผม
เออ นี่ก็อุ่นใจแล้ว
A wonderful day for a double gentleman.
อันนี้ก็เราเหมือนมาฟัง react ทีมเราฮะ
เฮ้ย ดู
<laughs> ว่าสไตล์การเล่นเราเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย แต่โดนบูบี้หนักมากเลยต้นเกม
โลโลโล
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผม
เออ เข้าวันเดียวกูอะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เอ้า
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน
ตาเดียวเนี่ย
ไปซื้อของ ไปซื้อของก่อนไปซื้อของก่อน
ฮะ อ้าว
ก่อนเดินอย่างดีจะแม่
มันจะได้แค่ตาเดียวไว้ตีนี้
แน่ใจไปซื้อของแล้ว
เออไปซื้อของก่อนเข้าหนึ่งเดี๋ยวมา
โอเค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 
โอเคโอเค
เย้เย้
งั้นก็ แยกย้ายฮะ ไปหาตี้อื่นต่อเลยเรา